สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหวยไทย LOTTO นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะครับสองสูตรนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันอีก สองสูตรนะครับ หากใครชอบก็ให้นำไปใช้นะครับ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปนะครับ สูตรทั้งสองสูตรนะครับ เดินมาพร้อมกันนะครับ ที่สิบห้างวดนะครับ สูตรจะเริ่มเข้าตั้งแต่งวดที่ออกห้าแปดนะครับ ดูตามภาพกันเลยนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับคำนวณได้แปดนะครับ สูตรที่สองคำนวณได้ห้าออกห้าแปดนะครับ สูตรที่หนึ่งได้ศูนย์สูตรที่สองได้เก้านะครับ ออกศูนย์เก้า สูตรที่สามได้ศูนย์สูตรที่สามขออภัยนะครับ สูตรที่หนึ่งได้ศูนย์สูตรที่สองได้ศูนย์นะครับ ออกศูนย์หก สูตรที่หนึ่งได้สองสูตรที่สองได้ศูนย์ออกศูนย์สองนะครับ สูตรที่หนึ่งได้เก้าสูตรที่สองได้เก้าออกเก้าสองนะครับ สูตรที่หนึ่งได้หกสูตรที่สองได้หนึ่งนะครับ ออกหกหนึ่ง สูตรที่หนึ่งได้ห้าสูตรที่สองได้ห้านะครับ ออกห้าสาม สูตรที่หนึ่งได้หนึ่งสูตรที่สองได้สี่นะครับ ออกหนึ่งสี่ สูตรที่หนึ่งได้สองนะครับ สูตรที่สองได้สี่ออกสี่สองนะครับ สูตรที่หนึ่งได้สามสูตรที่สองได้สามออกแปดสามนะครับ สูตรที่ หนึ่งได้เจ็ดสูตรที่สองได้เจ็ดนะครับ ออกเจ็ดห้า สูตรที่หนึ่งได้ห้าสูตรที่สองได้ศูนย์ออกห้าศูนย์นะครับ และสูตรที่หนึ่งได้ห้าสูตรที่สองได้ห้าออกหนึ่งห้า สูตรที่สองได้ศูนย์นะครับสูตรขออภัยครับสูตรที่หนึ่งได้ศูนย์สูตรที่สองได้ศูนย์นะครับออกเจ็ดศูนย์ และล่าสุดนะครับสูตรที่หนึ่งได้สี่นะครับและสูตรที่สองได้หกออกหกสี่นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ในงวดถัดไปนะครับ วิธีคิดสูตรนะครับเราก็จะใช้ สูตรที่หนึ่งนะครับหลักแสนหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักร้อยบนสองครั้งนะครับหน่วยบนหนึ่งครั้งสิบล่างหนึ่งครั้งนะครับหน่วยล่างสามครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับหน่วยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง สิบท้ายครั้งที่สองสามครั้งนะครับหน่วยท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกสี่คงที่นะครับ บวกตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งก่อนนะครับเราก็จะได้เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่นะครับสี่บวกกันสามครั้งได้สอง เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่ และเจ็ดบวกกันสามครั้งได้หนึ่งนะครับ แทนค่าด้วยเลขสีแดงนะครับ เราก็จะได้หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกเก้าเป็นห้า ห้าบวกหกเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสามเป็นห้าและห้าบวกสี่คงที่ได้เก้านะครับ สูตรที่หนึ่งเราก็ได้เลขเก้านะครับ สูตรที่สองนะครับเราจะใช้หลักสิบบนหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยหลักหน่วยบนสองครั้งสิบล่างสองครั้งนะครับหน่วยล่างหนึ่งครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งร้อยหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งนะครับหน่วยหน้าครั้งที่สอง สองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สี่ครั้งร้อยท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งนะครับ สิบท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกหกคงที่นะครับ แคปหน้าจอกันได้เลยนะครับ เก้าบวกเก้าเป็นแปดนะครับหกบวกหกเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ เจ็ดบวกกันสี่ครั้งได้แปดนะครับ เราก็ได้แปดบวกแปดเป็นหกนะครับหกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่นะครับสี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกสี่นะครับเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกแปดเป็นสอง สองบวกเก้าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกหกคงที่ได้สี่นะครับ เราก็ได้สองตัวล่าง ชุดเดียวนะครับเก้า สี่นะครับซึ่งตรงกับหวยลาวพัฒนาที่ออกไปเมื่อวานนะครับก็คือเก้ากับสี่นะครับ จะมาหรือไม่นะครับสี่ เก้าเม็ดเดียวนะครับ นี่ครับเก้ากับสี่ สิบห้างวดรวดนะครับ เม็ดเดียวสี่ เก้านะครับประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ขอย้ำนะครับ วัดดวงกันไปที่เลขคู่นะครับหลักสิบล่างในงวดนี้นะครับ สูตรจะมาหรือไม่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณานะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมนะครับ เป็นคลิปเร่งด่วนนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับเพราะ หวยใกล้จะออกตอนบ่ายโมงนี้แล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านพิจารณา กันให้ดีนะครับชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับถูกหวยกันในงวดนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ